เรียน ท่านผู้อำนวยการชนิสรา พรหมชัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้างฉัตร และคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป นางสาวอลิษาแก้วดำ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล กศน.ตำบลวอแก้ว ตั้งอยู่ที่อาคารสปช หนึ่งศูนย์สอง ทับสองหก โรงเรียนบ้านทุ่งผา หมู่ที่หนึ่ง ตำบลวอแก้ว อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ตำบลวอแก้วตั้งอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ประกอบไปด้วย เจ็ด หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านทุ่งผา บ้านทุ่งตุ่นแม่ติว บ้านวอแก้ว บ้านหลายทุ่ง บ้านทุ่งหก บ้านทุ่งงิ้ว และบ้านน้ำจำ ปัจจุบันมีบุคลากรที่รับผิดชอบคือ นางสาว Alisa Kaewdam ครูกศน.ตำบลวอแก้ว โดยมีผู้นำชุมชนและภาคีเครือข่าย ให้ความร่วมมือประสานงาน เพื่อรองรับการจัดการเรียนการสอน พร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ ในการให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ ข้อมูลการประเมินและผลการประเมินตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศน.ตำบลวอแก้ว บันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลบริหารจัดการในส่วนข้อมูลพื้นฐาน กศน.ตำบลครบถ้วน ถูกต้อง สอดคล้องกับการทำแผนบริหารราชการของหน่วยงาน และมีการรายงานผลปฏิบัติงานตาม ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำข้อมูลแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลวอแก้ว มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท และสภาพปัญหาของกศน.ตำบล เพื่อนำมาจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการจัดทำแผนตามกำหนด และนำไปสู่การปฏิบัติ บันทึกข้อมูล และมีการรายงานผลการดำเนินงานในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง กศน.ตำบลวอแก้ว มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หนึ่ง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียน หลักสูตรช่างปูน ค่าเป้าหมาย สิบสี่ คน ผลการดำเนินงาน สิบห้า คน สอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำไข่เค็ม สาม กลุ่ม ค่าเป้าหมาย สิบแปด คน ผลการดำเนินงาน สิบแปด คน หลักสูตรการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน สี่ กลุ่ม ค่าเป้าหมาย ยี่สิบสี่ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบสี่ คน
หลักสูตรการเพาะต้นอ่อนผักบุ้ง สอง กลุ่ม ค่าเป้าหมาย สิบสอง คน ผลการดำเนินงาน สิบสอง คน
การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมอบรมสุขภาวะและสุขอนามัยให้กับผู้สูงอายุ ค่าเป้าหมาย ยี่สิบสอง คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบเก้า คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมโครงการสร้างจิตสำนึกในการตระหนักรู้เรื่องภัยของการทุจริตการเลือกตั้ง ค่าเป้าหมาย ยี่สิบห้า คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบหก คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการอบรมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล กิจกรรมการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรปลอดภัยไร้สารเคมี ค่าเป้าหมาย สิบห้า คน ผลการดำเนินงาน สิบห้า คน ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หนึ่ง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน ช่างปูน สี่สิบ ชั่วโมง เป้าหมาย สิบสี่ คน จำนวนผู้จบหลักสูตร สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่งสี่ สอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำไข่เค็ม เป้าหมาย สิบแปด คน จำนวนผู้จบหลักสูตร สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย หลักสูตรการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน เป้าหมาย ยี่สิบสี่ คน จำนวนผู้จบหลักสูตร ยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย หลักสูตรการเพาะต้นอ่อนผักบุ้ง เป้าหมาย สิบสอง คน จำนวนผู้จบหลักสูตร สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมฝึกอบรมสุขภาวะและสุขอนามัยให้กับผู้สูงอายุ เป้าหมาย ยี่สิบสอง คน จำนวนผู้จบหลักสูตร ยี่สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง
การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมโครงการสร้างจิตสำนึกในการตระหนักรู้เรื่องภัยของการทุจริตการเลือกตั้ง เป้าหมาย ยี่สิบห้า คน จำนวนผู้จบหลักสูตร ยี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่ง ร้อยสี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการอบรม หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โคก หนอง นา โมเดล กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรปลอดภัยไร้สารเคมี เป้าหมาย สิบห้า คน จำนวนผู้จบหลักสูตร สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ ห้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลวอแก้ว ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน และอาสาสมัครรักการอ่านไว้ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบลวอแก้ว จำนวนผู้รับบริการกศน.ตำบลวอแก้ว ไตรมาส หนึ่งสอง มีผู้รับบริการจำนวน หนึ่งร้อย คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย กศน.ตำบลวอแก้ว ให้บริการยืมคืนสื่อ หนังสือ และบริการอินเทอร์เน็ต จัดห้องสมุดรักการอ่านให้กับประชาชนทุกช่วงวัย ตัวชี้วัดที่ หก จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบลวอแก้ว ดำเนินการจัดกิจกรรมในบ้านหนังสือชุมชน ส่งเสริมการอ่าน ณ บ้านหนังสือชุมชน บ้านทุ่งตุ่นแม่ติว หมู่ที่สอง ตำบลวอแก้ว อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ตัวชี้วัดที่ เจ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน หนึ่ง เข้าร่วมประชุมประชาคมระดับท้องถิ่น เพื่อแจ้งแนวทางการพัฒนาท้องถิ่น รับทราบปัญหา ความต้องการ ของประชาชนในพื้นที่ตำบลวอแก้ว ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลวอแก้ว สอง เข้าร่วมประชุมสัญจร หัวหน้าส่วนราชการ องค์กร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ ห้องประชุมโรงเรียนวอแก้ววิทยา บ้านหลายทุ่งหมู่สี่ ตำบลวอแก้ว อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ตัวชี้วัดที่ แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย จัดโครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรระยะสั้น ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน สี่ กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง บ้านทุ่งผาหมู่หนึ่ง ตำบลวอแก้ว อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง กลุ่มที่สอง บ้านน้ำจำ หมู่ที่เจ็ด ตำบลวอแก้ว อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง กลุ่มที่สาม บ้านทุ่งตุ่นแม่ติว หมู่ที่สอง ตำบลวอแก้ว อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง กลุ่มที่สี่ บ้านหลายทุ่ง หมู่ที่สี่ ตำบลวอแก้ว อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง นางสาวอลิษา แก้วดำ ครูกศน.ตำบลวอแก้ว ขอขอบพระคุณค่ะ